สวัสดีครับผมพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุภูโทษนะเนาะวันนี้พาพี่พาน้องมาลุยปักเบ็ดไม้น้ำลายอีกแล้วครับหลังจากคลิปที่แล้วมันพอสมควรนะครับเนาะ วันนี้วันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนนะครับเด้อคลิปอาจจะลงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มีคนถามมาหลายว่ามันมีฝนอยู่บ่ครับผมเฮ็ดคลิปอยู่นราธิวาสนะครับเด้ออยู่จังหวัดนราธิวาสนะครับเนาะมันก็เลยมีช่วงฝนเพราะช่วงนี้มันเป็นฤดูฝนของจังหวัดนราธิวาสนะครับเนาะของทางภาคใต้นั่นแหละครับ วันนี้เอาเบ็ดมา ยี่สิบห้าหลังครับยี่สิบห้าหลังเนื่องจากคลิปที่แล้วเอาเบ็ดมาสามสิบหลังใส่บ่เบิดนะครับเนาะใส่บ่เบิดใส่ได้ยี่สิบสองหลังนะครับ มื้อนี้ก็บ่รู้ว่ายี่สิบห้าหลังนี่สิเบิดหรือบ่เบิดนะครับเนาะเพราะว่าบรรยากาศน้ำมันขึ้นหลายครับฝนยังปล่อยๆอยู่พุ่นบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ครับผม เนี่ยขี่เดือนนะครับพี่น้องครับเนี่ยขี่เดือนเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่ามันสิมันหรือบ่มันนะครับคลิปนี้นะครับไปครับ เอาครับพี่น้องตอนนี้ใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแต่ว่าขอโทษขออภัยนะครับบ่ได้ถ่ายตอนใส่เบ็ดเนาะเพราะว่าลมมันแห้งครับมันพัดขากล้องล่มนะครับเนาะมันตั้งกล้องบ่ได้นะครับเนาะเปียกมายอดเบิ้ลหรอฝนก็ตกเบิดมือเบิดเบ้นครับลมก็แห้งโอเคครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันตอนยามครับพี่น้องครับ มาครับพี่น้องมานี่ได้เวลายามเบ็ดแล้วครับ ตอนนี้ก็ ทุ่มครึ่งนะครับเนาะประมาณทุ่มครึ่งมายามรอบแรกครับ ฝนก็ยังกระหน่ำอยู่นะครับเนาะฝนก็ยังตกกระหน่ำอยู่บ่ลดละเลยครับ แยกไปแล้วครับผมนี่ไม่ได้ใส่เสื้อกันฝนน้ำเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่ามันสิหมานหรือบ่หมานนะครับเนาะเบื้องหลังแรกกันเลยครับ นี่ครับเบ็ดหลังแรกเป็นยังไง ฝนมันตกปานนี้ปลามันสิกินเบ็ดบ่ยังบ่รู้ได้ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้เหงื่ออยู่คือเก่าครับ ปล่อยไปก่อนเนาะเดี๋ยวเบิ่งหลังต่อไปครับ หลังที่สองเป็นไงครับพี่น้อง มีต้อยม้อยคือกันครับนี่ขั้นเบ็ด เดี๋ยวเบิ่งเหงื่อกันครับ โอ้เหงื่ออยู่คือเก่าครับ ไปครับเบื้องหลังต่อไปครับ เบื้องหลังที่สามครับโอ้มีอาการพี่น้องนี่ ท่านเบ็ดดึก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 นั่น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  มึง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  ถึงยังถึงยัง นี่ครับ มีอาการดึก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 อยู่ โอ้ปลาตองไก่พี่น้อง ปลาตองไก่ครับนี่โอเคครับผมเดี๋ยวปลดปลาครับ โอ้พี่น้อง มันปลาตองไก่มาตัวหนึ่งนะครับเนาะแต่ว่าตอนนี้ฝนกระหน่ำไม่แล้วครับ ฝนนี่บ่ปานี่ปลาใสเลยครับ เบื้องหลังตอนมาอุ้ยอุ้ยมีมีอาการครับพี่น้อง หลังตอนนี้หลังมานี่มีอาการครับนี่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  เพียงดิ้นดึกดึกอยู่เมื่อกี้ เดี๋ยวเบิ่งก่อนนี่นี่นี่ครับ อุ้ยปลาคอพี่น้องนี่ปลาคอปลาคอ นี่ขาวโจ๊ะโละ จะหลุดได้เหรอ นี่ครับ เอาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาก่อน นี่ครับเรียบร้อย เดี๋ยวปวดปลานะครับน้ำมันหลากเนาะ โอเคครับผม ครับ ครับพี่น้อง <coughs> ตอนนี้ฝนก็โอ้ก็นำอย่างหนักเลยครับ ลมก็แห้งเนาะบ่ได้ปลดปลาให้เบิ้งนะพี่น้องเนาะเพราะว่าจะตั้งกล้องแล้วมันสิล่มนะครับเนาะเพราะว่าผมติดโฮมใส่ขากล้องไว้นะครับ เดี๋ยวเบื้องหลังต่อไปเลยครับตอนนี้หมานมาแล้วสองแต้มนะครับพี่น้องนี่ ได้ปลาตองไก่กับปลาคอนะครับเนาะ เฮ้ยครับผมเดี๋ยวเบื้องหลังต่อไปครับ เบื้องหลังต่อมาครับพี่น้อง ฝนนี่อู้ก็นำมาอย่างแห้งเลยครับนี่เบ็ดอยู่นี่ครับ เงียบมิดซอยมอยเป็นยังไง เดี๋ยวยกเบื้องก่อนครับมีเหยื่อปะเหยื่อเหลือปะ โอ้ คือปลาพี่น้องโอ้ปลาคอ นี่ครับนี่ครับ คือปลาคออีกแล้ว โอเคครับผมบอลลุดแน่นอนติดลูกกระตาเดี๋ยวปลดก่อนครับเดี๋ยวปลดปลาก่อนเนาะตั้งขากล้องไปก่อนมันสิล่มครับ เดี๋ยวปลดปลาครับมาอีกแล้วครับหมานหมานหมาน ครับตอนนี้ก็ยามเบ็ดมาให้ไล่หลังแล้วนะครับเนาะ ก็ได้ทำที่ท้ายให้เบิ้งแหละพี่น้องตอนนี้ฝนก็ตก กล้องก็เปียกนะครับเนาะ แต่ว่ามันก็เหลือเบ็ดอีกหลายหลังอยู่หรอกครับ ยามไปเรื่อยนะครับเนาะเหลือประมาณ หกเจ็ดหลังนี่นะครับพี่น้อง เบื้องหลังนี่เป็นไง ไทยแนวไทยแนวด้วยครับด้วยว่าฝนมันตกแห้งโพดลมก็แห้งนะครับเนาะกล้องมันเปียกครับ โอ้มิดซอยใหม่ครับพี่น้องหนึ่งขั้นเบ็ด โอเคครับผมเดี๋ยวเช็คเหยื่อก่อน อุ้ยพี่น้อง เป็นการยามเบ็ดที่ทุลักทุเลครับขนาดเนาะ เพิ่งฝนตกแห้งเพิ่งลมครับพี่น้องลมก็แห้งเนาะแต่ฝนตกธรรมดาบ่เท่าใดหรอกครับอันนี้ลมมันแห้งน้ำเนาะ เบ็ดหลังบุเบ็ดนี่ ไปลองเบิ่งก่อนครับ นี่อีกหลังหนึ่ง อืมเฮ้ยมีอาการมีอาการมีอาการพี่น้องมีอาการ นี่นี่หลังนี้มีอาการครับนี่เบ็ด เดี๋ยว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  เช็คก่อนเช็คก่อน มายัง อู้ปลาคอยแล้วพี่น้องนี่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  คอยแล้วครับ โอเคครับผมเดี๋ยวปลดปลาครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ยามเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับเนาะมาสรุปผลงานกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ ได้ปลาตองไก่ ปลาคออีกสามตัวนะครับเนาะ ถือว่าหมานเติบเลยครับเบ็ดยี่ห้าหลังแต่ทั้งไหนก็ถือว่าหมานเบิดแหละครับเพราะมันเป็นปลาธรรมชาติเนาะ แล้วก็ตอนนี้ผมเก็บเบ็ดกลับมาแล้วเก้าอันนะครับเนาะเก้าอันเหลือไว้ทางเขื่อน สิบหกอันครับพี่น้องสิบหกหลัง เนื่องจากว่าน้ำมันท่วมนะพี่น้องเนาะเบ็ดมันท่วมเบ็ดเบิดเลยครับนี่เบิ้งขนาดใน ในศาลาหน้าบ้านนะครับนี่เบิ้ง น้ำ ไหลเลาะไหลลวงไปแล้วครับ แต่นี่นะครับผลงานขึ้นนี่ ในท่านนี้ว่าสิยามเบ็ดอีกรอบนึงก็ขึ้นสิบ่ไหวแล้วครับหนาวฝนตกเปียกไปแล้วครับ แล้วก็ว่ากันมื้อสองนะครับเนาะสำหรับขึ้นนี้ก็ฝันดีสุขโชคนะครับผมพบกันใหม่มื้อสองครับ ครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็ หกโมงกว่านะครับเนาะได้เวลามายามเบ็ดแล้ว ถือว่าออกมาสวยอยู่ครับเพราะว่าฝนมันตกบ่หยุดนะครับนะก็เลยออกมาสวยนะครับ เบ็ดเมื่อคืนนี่ผมเก็บเบ็ดไปแล้วเก้าหลังนะครับเพราะว่าน้ำมันท่วมเบิ่งพี่น้องน้ำมันขึ้นเต็มหมดเลยนะครับเนาะเมื่อคืนนี่ก็มัน ปลาคอไปสามโตครับ ปลาตรงไก่ไปตัวหนึ่งนะครับเนาะ กลับมาเบิ่งตอนเช้าว่ามันสิมันบ่ครับนี่นี่ครับเบ็ด นี่ครับแล้วก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับบางช่วงบางตอนของคลิปเมื่อคืนนี่นะครับช่วงที่ยามเมื่อคืน อ่าฝนน่าสิสาดถือไมค์โทรศัพท์นะครับเนาะเสียงมันเลยอู้ๆนะครับเนาะแต่ว่ามันก็พอเบิ่งภาพได้อยู่ครับบ่เป็นหยังนะครับเนาะต้องขอโทษขออภัยนะครับ เบิ่งหลังแรกเลยครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้เนี่ยอยู่คือเก่าครับนี่นี่เดี๋ยวค่อยมาเก็บครับ ไปเบิ่งต่อครับ แต่ว่าปลามันแล่นในทุ่งนาไหลอยู่ครับนี่น้ำมันไหล เนาะ น้ำมันท่วม โอ้หลังนั้นมีอาการครับพี่น้องคุณ หลังที่สอง ดิ้นนาวๆอยู่ นั่นครับ โอ้ปลาคอครับปลาคอ ริ้วเบ็ดเกือบขาดแล้วพี่น้องเนี่ย <laughs> ยามรอบเดียวนะมันขึ้นนี่ครับ หมานแล้วครับแต้มแรกนี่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  เดี๋ยวบอกจะฝ่าบอกหมานด้วยล่ะต้องเอาใส่ถุงก่อนอู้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 โอเคครับผมเดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ เช้านี้ครับหมานแล้วครับปลาคอตัวหนึ่งนะครับ ตัวแรกแหกหมานเลย เบ็ดอยู่ใส่แน่นอนวันนี้นะครับบ่แม่นน้ำท่วมหมดหรือเปล่า มันขึ้นที่ไอตอนที่ผมมาใส่นี่น้ำตรงนี้บ่ท่านมีนะครับเทิงคันแท่หน้านี่มีอยู่หน่อยเดียวนะครับบางช่วงแต่ตอนนี้ลวดหากันเบิดแล้วครับท่วมเข่าเบิดแล้วครับมึงมึง <laughs> น้ำท่วมเข่าเบิดแล้วครับโอเคครับผมเบื้องหลังต่อไปครับ เบื้องหลังต่อมาเลยครับพี่น้องเอ้ามีอาการพี่น้องนั่นนั่นยวบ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  ยวบพี่น้องนี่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 เอา ปลาคอยแล้วพี่น้อง คอยแล้วครับ นี่ครับนี่ครับ นี่นี่ตัวปลาโอเคครับผมบนรุดแน่นอนรุดแบบนี้นะครับเนาะติดโดยเราได้เก็บปลาครับโอ้บุญมันดึงขั้นเบ็ดหยวบหยวบลงน้ำแล้วครับ เก็บปลาครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ยามเบ็ดมาหลายหลังแล้วครับไทยแน่พอไทยแน่นะครับเนาะ บ่ถือปลาก็บ่อยากไทยมันไดน้ำท่วมเบ็ดเบิดครับพี่น้องบางหลังก็จมน้ำแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ หลังสุดท้ายของคลองนี่นะครับเนาะเป็นไง โอ้เนี่ยเบิดครับโอเคครับเดี๋ยวเก็บเบ็ดกลับครับเดี๋ยวไปยามอีก สี่หาหลังเนาะ ตอนนี้มันเหลืออยู่แค่สิบหกหลังนะครับเบ็ดอะเพราะผมเก็บกลับไปแล้วเก้าหลังนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องเบิ่งสภาพเบ็ดหลังนี่ ตอนใส่นี่ ใส่อยู่บักสูงนะครับตอนนี้เกือบจมขั้นแล้วครับดีนะที่ผมเก็บพวกนั้นไปนะครับพวกที่ใส่ทางน้ำเลือกนะครับเนาะนี่เบิ่งเบ็ดครับ เกือบจมน้ำโอเคครับผมเดี๋ยวเก็บเบ็ดให้เรียบนะครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ยามเบ็ดมาหลายหลังแล้วครับเนาะไทยแน่ปะไทยแน่นะครับเด้อเพราะว่าอู้หลังนี้มีอาการครับ น้ำมันขึ้นหลายผลนะครับมันตั้งกล้องยากครับนี่นี่โอ้หลังนี่นวบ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 ครับนี่เบ็ด มันขึ้นกับถือปลาเลยครับตัวนี้หลังนี่นั่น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  นั่น อ่าอย่างเนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ นวบนวบนวบอยู่ หลุดซะละ อู้ปลาคออีกแล้วพี่น้องปลาคอปลาคอโอเคครับเก็บเบ็ดครับ ครับตอนนี้ก็เก็บเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องเนาะสิบหกหลังมันปลาคอมาสามตัวครับฝนตกมาอีกแล้วครับทั้งฝนทั้งลมพี่น้องเบิ่งคุณ โอ้น้ำเละเทะไปเลยครับท่วมล้นไปหมดแล้วเดี๋ยวไปสรุปผลงานร่วมอยู่บ้านอีกทีนึงนะครับเนาะงานร่วมกันเมื่อคืนน้ำนะครับเนาะ เมื่อคืนนี่ได้ปลาคอไปสามปลาตองไก่ไปตัวหนึ่งนะครับ น้ำมาสอบประมาณปลาคอมาอีกสามตัวครับพี่น้องครับไปครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันอยู่บ้านครับ นี่ครับพี่น้องสรุปผลงานร่วมนะครับเนาะ ตอนเช้าได้ปลาคอหนึ่งสอง สามตัวนี่ครับได้ปลาคอสามตัวเมื่อคืนก็ได้ปลาคอหนึ่งสองสามกับปลาตองไก่ตัวหนึ่งนะครับเนาะเนี่ยผลงานร่วมมือนี้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะเบ็ดยี่สิบห้าหลังใส่มุมขึ้นนั่นสิบหกหลังครับเก็บมาเมื่อคืนเก้าหลังนะครับเนาะคือว่าหมานพอได้กินนะครับพี่น้องครับพอได้อยู่ได้กินแหละครับผม ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำเนียงนะครับเนาะ ตอนนี้ฝนตกกระหน่ำบ่หยุดเลยครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับเนาะ ก็ ผลงานกับพ่อมีจะอยู่ได้กินแล้วครับพี่น้องครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเด้อช่วยพอร์ตไม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ